สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ แม่แม่ FC ทุกคนทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะ แม่ควานหญิงนิ่มนะคะ ก็ได้นะคะ สั่งสับปะรดนะคะ จากนะคะพ่อนะคะ พ่อค้าสับปะรดนะคะมานะคะ ลงให้น้องช้างนะคะ เพราะว่าไม่มีหญ้าอีกแล้วนะคะ ไม่มีหญ้าทานอีกแล้วนะคะ ก็ต้องนะคะ หาต้นสับปะรดให้หญิงนิ่มนะคะ คะแนนก็หายากเหลือเกินนะแม่แม่ขา กว่าจะได้คนละหนึ่งตะกร้าสองตะกร้าก็ยากเย็นแสนเข็ญนะคะ ก็นะคะ ก็วันนี้ก็นะคะ ได้มีโอกาสนะคะ เก็บสะสมคะแนนนะคะ ยากมากเลยนะคะ แต่ก็นะคะ ต้องนะคะ สละเพื่อน้องช้างนะคะ ก็ 3,500 คะแนนนะคะ ที่สะสมมานะคะ ก็นะจะขายไปเรื่อยๆนะคะ แต่ตอนนี้นะคะ น้องก็นะคะ ได้นะคะ ทานยาหมดอีกแล้วนะคะ ก็ในรอบที่สองอีกแล้วนะคะ ของเดือนนี้นะคะ เพื่อให้น้องได้ทานอิ่มนะคะ แค่หญ้าแค่ผลไม้นะคะ ก็ไม่อยู่ท้องน้องเท่าไหร่นะคะ ก็เลยนะคะ สั่งสับปะรดมาให้น้องนะคะ ท่านใดนะคะ ที่อยากจะแวะเข้ามานะคะ เติมคะแนนนะคะ หรือช่วยน้องช้างนะคะ เพื่อสะสมคะแนนน้องช้างก็นะคะ ต้องกราบขอบพระคุณนะคะ เราก็จะไลฟ์นะคะ หาค่าสับปะรดไปอีกนะคะ วันนี้ก็นะคะ แตะโปก่อนนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะนะคะ ก็นะคะ วันละหนึ่งตะกร้าสองตะกร้าก็โอ้โหนะคะ ใช้เวลานะคะ เยอะมาก แล้วก็ผสมกับนะคะ เงินที่นะคะ เก็บทีละนิดทีละน้อยนะคะ ได้ก็นะคะ วันนี้ก็ต้องจำเป็นนะคะ ต้องซื้อหญ้าให้น้องก่อนนะคะ เอามาซื้อหญ้าให้น้องก่อน แล้วค่อยนะคะ ไลฟ์นะ ขายผลไม้ต่อนะคะ เก็บสะสมคะแนนนะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ ได้บ้างกินบ้างเก็บบ้างนะคะ ต้องกราบขอบพระคุณนะคะ น้ำใจแม่ๆด้วยนะคะ ที่นะคะ ท่านใดที่เข้ามาก็นะ สมทบนะคะ หรือนะคะ เป็นนะคะ ค่าอาหารให้น้องช้าง เชือกเดียวค่ะ เรามีแค่เชือกเดียวนะคะ กราบขอบพระคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาด้วยนะคะ ค่าสับปะรด 3,500 คะแนนนะคะ 3,500 คะแนนค่ะ น้องได้ทานอิ่มท้องนะคะ เราก็นอนหลับนะคะ เรามีหญ้าแล้วนะคะ เราก็นอนหลับนะคะ ถ้าเป็นหญ้าซะส่วนมากจะเป็นรุ่นนี้นะคะ แต่ว่านะคะ น้องก็โตไม่ทันนะคะ ก็ได้ผสมนะหญ้าไปด้วย แล้วก็ต้นสับปะรดไปด้วยนะคะ ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณนะคะ ทุกกำลังใจที่เข้ามาเลยนะคะ ท่านใดนะคะ อยากจะเข้ามานะคะ เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวหญิงนิ่มของเราก็เรียนเชิญนะคะ เราขายผลไม้ออนไลน์นะคะ ตอนนะคะ 17 นาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ ถึงนะคะ ยาวไปเลยนะคะ ไม่กำหนดเวลานะคะ ว่าตอนไหนนะคะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนทุกท่านเลยนะคะ กราบขอบพระคุณนะคะ ทุกกำลังใจที่เข้ามาเลยนะคะ ช่วยกันคนละนิดคนละหน่อยก็นะคะ ต้องกราบขอบพระคุณคุณแม่นะคะ ทุกคนทุกท่านเลยนะคะ ต้นสับปะรดน้องเพิ่งมาถึงนะคะ ถามว่าพ่อควานแตะปูได้ไหม พ่อควานก็ยิ้มอย่างเดียวนะคะ พ่อควานไม่พูดอะไรเลยนะคะ <laughs> พ่อค้าขายนะ สับปะรดนะ ยิ้มอย่างเดียวนะคะ ว่านะคะ แตะปูได้ไหมนะ พ่อค้าไม่กล้าพูดเลยนะคะ ยิ้มอย่างเดียวนะคะ กลัวเราแตะโป้อย่างเดียวนะคะ เย้ หญิงนิ่มได้ทานสับปะรดอีกแล้วนะคะ น้องหญิงนิ่มได้ทานสับปะรดอีกแล้วนะคะ นางก็จะประมาณนี้นะคะ มีสับปะรดทานนะคะ ดูนะคะ นางก็จะประมาณนี้นิดนึงนะคะ ใจชื้นขึ้นมาเนาะหญิงนิ่มเนาะ สวัสดีค่ะก่อนหญิงนิ่ม สวัสดีค่ะก่อนนะคะ สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะนะคะ หญิงนิ่มสวัสดีค่ะนะคะ ทักทายนะแม่ๆด้วยนะคะ สวัสดีนะคะ กินไปด้วยนะคะ กินไปด้วยนะคะ แล้วก็ยกมือไหว้อีกไปด้วยนะคะ ต้องกราบขอบพระคุณนะคะ FC ทุกคนทุกท่านเลยนะคะ กราบขอบพระคุณ FC ทุกคนทุกท่านเลยนะคะ ท่านใดนะคะ อยากจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวหญิงนิ่มของเรานะคะ ก็เรียนเชิญนะคะ ก็เข้ามาอุดหนุนผลไม้น้องได้นะคะ แวะเข้ามาอุดหนุนผลไม้ให้น้องได้นะคะ น้องมีเชือกเดียวค่ะนะคะ น้องมีเชือกเดียวนะคะ ถ้าท่านคุณแม่คุณพี่คุณพ่อนะคะ ท่านใดนะคะ สนใจนะ หรือ FC ท่านใดสนใจนะ อยากจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวหญิงนิ่มของเรานะคะ ก็เรียนเชิญนะคะ อุดหนุนผลไม้ได้นะคะ หรือนะคะ สั่งจองนะ ออเดอร์นะคะ ผลไม้ อุดหนุนผลไม้เพื่อนะคะ สะสมคะแนนซื้อนะคะ ต้นสับปะรดให้น้องนะคะ หรือต้นหญ้าให้น้องก็เรียนเชิญนะคะ เข้ามาที่นะคะ YouTube นะคะ ช่องพังหญิงนิ่มของเรานะคะ ติดต่อกับแม่ควานได้นะคะ 0967410407 นะคะ ID Line ของแม่ควานนะคะ ท่านใดสนใจก็เรียนเชิญนะคะ เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวหญิงนิ่มได้นะคะ เข้ามาเป็นนะคะ ช่วยนะคะ ช่วยนะคะ ซื้อต้นสับปะรดนะคะ หรือช่วยนะน้องช้างได้นะคะ เข้ามาแล้วนะคะ ก็นะ คอมเมนต์เข้ามานะคะ หรือนะคะ เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้กับแม่ควานได้นะคะ เพราะว่านะคะ ช่องเราเป็นช่องเล็กๆนะคะ เงียบมากๆเลยนะคะ อากาศอยู่ต่อตู้ฮะ มันเอาอ่อนสิฮะ อากาศสีฝนได้จอนฮะ ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามนะคะ ช่องพังหญิงนิ่มของเราด้วยนะคะ คุณพี่คุณแม่คะ ต้องกราบขอบพระคุณมากๆ เลยนะคะ ทุกกำลังแรงเชียร์แรงใจที่เข้ามาเลยนะคะ กราบขอบพระคุณแม่แม็กนะคะ ที่นะเข้ามาช่วยนะผลไม้น้องนะคะ กราบขอบพระคุณนะคะ พี่แอนกับพี่ตั๊กด้วยนะคะ ที่นะคะ มาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวหญิงนิ่มของเรานะคะ หรือนะคุณแม่เล็กด้วยนะคะ ที่ท่านเคยนะคะ ก็แวะเข้ามาเมตตานะคะ หรือนะ ทุกคนทุกท่านเลยที่ท่านเคย คุณแม่วิมลนะคะ คุณแม่นฤมลนะคะ สำหรับหลายๆ ท่านเลยนะคะ กราบขอบพระคุณนะคะ กราบขอบพระคุณพี่ตูนด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณด้วยนะคะ กราบขอบคุณนะคะ พี่วิชุดาด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ ที่เข้ามาช่วยน้องอุดหนุนผลไม้นะคะ ให้น้องช้างนะคะ ได้ทานนะคะ หรือนะคะ สะสมคะแนนเพื่อจะนะซื้อต้นสับปะรดให้น้องนะคะ <laughs> สูทัดเด้อ ดูความนะ ความที่ว่านะคะ อยากกินนะคะ เห็นไหมคะ สู้จนได้นะคะ ถ้าโซ่หลุดนี่ตัวใครตัวมันนะคะ <laughs> ถ้าโซ่หลุดนี้ตัวใครตัวมันนะคะ เพราะว่าพ่อควาญไม่อยู่นะจ๊ะ นะจ๊ะ โซ่ขาดเป็นเรื่องนะคะ โซ่ขาดเป็นเรื่อง หญิงนิ่มดีใจมากๆ เลยนะคะเนาะ วันนี้ได้นะต้นสับปะรดกินนะคะ ก็ฝากพ่อๆ แม่ๆ นะคะ FC ทุกคนทุกท่านเลยนะคะ เข้ามาแล้วก็รับชมรับฟังนะคะ ต้องกราบขอบพระคุณนะคะ กราบขอบพระคุณ FC ทุกคนทุกท่านด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆ เลยนะคะ กราบขอบพระคุณนะคะ กับนะคะแม่ๆ FC ทุกคนทุกท่านเลยนะคะ ที่นะเข้ามาเติมคะแนนนะคะ หรือป้อนผลไม้ให้น้องนะคะ ต้องกราบขอบพระคุณมากๆ เลยนะคะ ที่นะช่วยเป็นนะส่วนหนึ่งของครอบครัวหญิงนิ่มของเรานะคะ เป็นนะคะ ช่วยในทุกๆ เรื่องนะคะ ให้กับแม่ควาญนะคะ กราบขอบพระคุณนะคะ กราบขอบพระคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาเลยนะคะ ก็ขอให้แม่ๆ FC ทุกคนทุกท่านนะคะ จงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ คิดหวังสิ่งใดคาดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมมาตรปรารถนาทุกประการนะคะ ร่ำรวยยิ่งๆ ขึ้นไปนะคะ กราบขอบพระคุณนะคะ กราบขอบพระคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาเลยนะคะ และท่านที่เข้ามาอุปการะนะคะ หรือเข้ามาช่วยนะคะ ช่วยเหลือนะในยามที่ท้อแท้นะคะ ในยามที่สิ้นหวังก็นะ แม่ๆ FC ทุกคนทุกท่านก็ขอให้เข้ามานะคะ เข้ามาคอมเมนต์นะคะ หรือเข้ามานะคะ ให้กำลังใจนะคะ ให้แม่ควาญสู้ๆ นะคะ ต้องกราบขอบพระคุณทุกกำลังใจมากๆ เลยนะคะ กราบขอบพระคุณทุกกำลังใจมากๆ เลยนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆ เลยนะคะ แม่ๆ FC จ๋า ถ้าไม่ได้พวกท่านนะคะ เราคงไม่มีจุดยืนใน ณ ทุกวันนี้นะคะ ต้องกราบขอบพระคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาเลยนะคะ หญิงนิ่มต้องกราบขอบพระคุณนะคะ กราบขอบพระคุณนะคะ จากคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกคนทุกท่านเลยนะคะ ขอบพระคุณนะ ทุกคนทุกกำลังใจเลยนะคะ ทั้งที่เอ่ยนามหรือไม่ได้เอ่ยนาม ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆ เลยนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆ เลยนะคะ แม่ๆ ขา ก็นะคะ ตอนนี้ก็ยังลงไม่เสร็จกันเลยนะคะ ตอนนี้ก็ยังไม่ลงไม่เสร็จเลยนะคะ ก็นะ ค่ะนะคะ มาพบกับนะคะ ในคลิปต่อไปของหญิงนิ่มได้นะคะ ก็นะคะ อย่าลืมนะคะ กดลิงก์ กดนะคะ กดนะคะ ติดตามนะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ ช่องพังหญิงนิ่มช่องเล็กๆ ของเราด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาเลยนะคะ คลิปนี้นะคะ ก็นะคะ ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะคะ ก็มาพบกับคลิปต่อไปนะคะ ได้ในโอกาสหน้านะคะ บ๊ายบายทุกคนทุกท่าน ขอให้ทุกคนทุกท่านจงโชคดีนะคะ และมีความสุขนะคะ ความเจริญนะคะ และสุขยิ่งๆ ขึ้นไปนะคะ กราบขอบพระคุณ FC ทุกคนทุกท่านด้วยนะคะ ไปพบกับนะคะ คลิปต่อไปได้นะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะเสียนะคะ การนะคะ อัปเดตนะคะ ก็นะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณนะคะ กราบขอบพระคุณ FC ทุกคนทุกท่านเลยนะคะ ขอให้ทุกคนทุกท่านจงโชคดีนะคะ บ๊ายบายค่ะ